แม่ปุ้งสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องจ๋ามื้อนี้ บ่ได้ใส่เบิดเนาะ มีปี่มันสุดหางในเฮือนน่ะสองหางเนาะ สาวหลอยก็เลยอยากข้าวปุ้น อยากมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เกิดอยากจ้า นี่นะ บ่ได้อิหยังดอก น้ำยาไก่บ้านพี่น้อง น้ำกะทิไก่ ต้มไว้ สาวหลอยต้มไก่ไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ เครื่องก็เตรียมไว้แต่มื้อคืนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า สบายดียามเที่ยงเนาะ ขึ้นมาเฮ็ดกินกับแม่น้องเมยจ้า ข้าวปุ้น 15 โล สั่งมาเผื่อไว้ ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็กะปิพี่น้อง สาวหลอยเฮ็ดน่ะ เฮ็ดไปซิมไปเนาะ แซ่บละเอา บ่แซ่บก็ใส่ต่อ เฮ็ดไปซิมไปพี่น้อง บ่ได้มีสูตร กะเอา ผู้ใดสิเอาขึ้นไปกินเถียงเทิงพุ้นน่ะเนาะ เกลือพี่น้อง แล้วก็มีน้ำตาล แบบหวาน คั่วจนน้ำมันแห้งเนาะ ใส่กะปิ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดสิขุ่นๆ เลยเนาะ ใบมะกรูดลงไปเลย สาวหลอยมักใส่ขิงพี่น้อง น้ำข้าวปุ้น เริ่มหอมแล้ว คั่วแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า เฮาสิเอาเครื่องลงเนาะ มันแดงเพราะว่าสาวหลอยต้มทั้งอันหมากพริกทั้งกระเทียมพี่น้อง อาศัยขึ้นมาจั่งว่าตำง่ายนะ เรียบร้อย ยังสิใส่กะทิอีกเนาะ บัดสิปรุงยังสิใส่กะทิ คนอยู่พี่น้อง
อ้าว ขั่วจะบ่ได้ใส่บ่
ใส่
ใส่กันมันสุกจักหน่อย พอเราจะปรุงมันจะงามเสีย
แล้วเลยเด้อพี่น้อง น้ำข้าวปุ้น ยังถ่าแต่ข้าวปุ้นยังบ่มาอยู่เนาะ เขาเจ้าสิมาส่ง สั่งข้าวปุ้น 15 โล อันนี้เป็นน้ำกะทิ น้ำไก่ บ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง
บ่เผ็ดแล้วมันดี อยากกะปิเฮาก็กินนะพี่
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นของเฮาเนาะ 15 โลพี่น้อง ได้สิกินเบิด คันบ่เบิดก็เอาไว้เนาะ ย่านบ่พอ
บ่ได้ เฮาลวกเอาแช่แข็ง
เนาะ เหยื่อก็อย่าลืมมาเฮ็ดซอยพี่น้อง
เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้วจ้า เหยื่อก็มีปีกับอัน
โหระพาเนี่ย
โหระพา กับหมากกระถิน แล้วก็อิหยังก่อน เสริม หม้อหนึ่งพี่น้อง น้ำยาไก่
ปิ้งเป็ด ตำบักหุ่ง
แนวเสริมก็มีปิ้งเป็ดกับตำบักหุ่งเนาะ
เนี่ยต้มหวานได้ที่ทันเฮ้ย
เอาไปต้มใส่เกล็ดแต่ว่าไว้อยู่นู่น แล้วเลยเนาะ แต่ว่าเฮาสิแบ่งขึ้นไปกินอยู่เทิง แต่ว่าสาวหลอยบ่ได้ขึ้นเนาะ ยากนำหมู่น้อย เอาขึ้นไปกินอยู่เทิง เพราะว่าดำนาทางเทิงในบาดนี้ก็สิได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่เทิงเนาะ แล้วเรียบร้อย จ้อยถ่ายรูปให้แน่ อันนี้เกิดอยากพี่น้องปะ เดี๋ยวสิแบ่งขึ้นเนาะ
ใส่ขามันก็ได้
ข้าวปุ้น 15 โล ยั่วๆ พี่น้องเนาะ อยากหลายมื้อแล้ว เหยื่อก็มีปีพร้อมเด้มื้อนี้
ลงเนาะเพ็ง มาห้ามเอาไหม
ขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ ขึ้นจากดำนาแล้วตอนนี้ก็เที่ยง
เที่ยง
ดำบ่แล้วไฮ่ซ้ำ
กินก่อน
ที่คาดหลายก็ย้อนว่ามันบ่ค่อยแข็งดอก นี่ ผู้เฮ็ดกินแม่น้องเมยกับสาวลอย จักได้หยังมาเต็มกะต่าอะยะ
ข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำหวาน ปิ้งปีกเป็ด ยักษ์มาลาตำ
ปิ้งปีกเป็ด กินอยู่เถียงนาน้อยพี่น้อง นี่เนาะ ฝนรินลงมาอีกแล้วเนาะ ฝนตกมาอีกแล้ว เมื่อกี้ยังจ่มว่าแดดอยู่พี่น้อง แดดถิ่มช่วงหว่าง 10 โมงนี่ มาบัดนี้เพราะว่าฝนตกอีกแล้ว ฝนรินกินข้าวกับแบบนี้มันก็คักเนาะพี่น้อง ไคกว่าแดดอยู่เนาะ ดำนาตากฝนไคกว่าดำนาตากแดดอยู่ เมฆฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนมาตกตอน 12 โมงเนาะ มื้อเช้านี่ก็ตกมาจนฮอดอัน 9 โมงกว่านี่แหละ ตกมาฮอด 9 โมงกว่าแล้ว ว่าแดดมาแต่ 10 โมงจนฮอด 12 โมงแดดนะพี่น้อง ฮ้อนแดดจนอยากตายเนาะ ทั้งแดดทั้งอ้าว มาบัดนี้พอฝนมาตกตอนเที่ยงอีก คันตกแบบนี้ไปจนฮอดค่ำก็ไคอยู่พี่น้อง บ่ค่อยเมื่อยเนาะ คันฝนรินส่ำนี้พอดีพี่น้องเนาะ ฝนแฮงหลายก็ดำนายาก เปียกเปื้อน คันฝนรินแบบนี้มันครึ้มก็บ่ค่อยเมื่อยเนาะ ส่ำนี้พอดีเนาะพี่น้อง บรรยากาศดี เหลืออีกไฮ่สุดท้ายพี่น้องกับไฮ่นั่นเนาะ บ่ทันได้ไถ ก็สิได้มาต่อเลียนนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็ได้มาต่อพี้ บางเทื่อก็มื้อแลงเนาะ เพราะว่าเหลืออีกสองไฮ่ สามไฮ่สุดท้ายอยู่พุ้นพี่น้อง สิได้ยกย้ายกันมาอยู่พี้แล้ว มาอยู่เถียงน้อย แล้วก็สิมาดำนายาวนี่แหละพี่น้อง ต่อตะกร้าลงไปเนาะ ไหลลงไปเรื่อยจนฮอดโต่ง ดำไหลลงไปเรื่อยๆจนฮอดโต่งพุ้นก็แล้วเนาะ นาเฮา เหลือบ่กี่ไฮ่แล้วพี่น้องเนาะ ที่ยังแป้นเอิดเติดน่ะก็แม่นแหละเนาะ นาเฮาเบิดเลย ที่ยังบ่ทันดำนะพี่น้อง นอกนั้นเขาเจ้าดำเบิดแล้ว นาเขาเจ้า เหลือแต่นาเฮาเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สิมากินข้าวกินข้าวปุ้นก่อนลงดำนาแลงเนาะ ต่อไปก็สิปิกนิกอยู่พี้คู่มื้อแหละพี่น้อง เพราะว่านาอยู่พุ้นน่ะสิแล้วเลยเด้ มื้อนี้ก็แล้วเนาะ นาเลี้ยงนั่นนะพี่น้อง นาเลี้ยงสะลอย แล้ว แล้วก็สิมาต่ออยู่พี้เนาะ มาต่ออยู่นายาวพี้เลย ไหลลงไปเรื่อยๆจนฮอดโต่งพุ้นเนาะ แล้วก็ไหลออกมานี่ แล้วก็แล้วพี่น้อง บาดนี้เนาะ ค่อนข้างแนมไปก็สุดหูสุดตาก็เบิดแล้วพี่น้อง บาดนี้ แนมไปทางใดก็เห็นแต่ไฮ่นาว่าง ก็ใกล้สิแล้วแล้วบาดนี้พี่น้อง แต่ก่อนยังได้แนมไกลเนาะ ไคแน่เนาะบาดนี้ เริ่มมีแฮงขึ้นแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วนาเฮาก็เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวออยสิขึ้นไปกินอันข้าวอยู่อันเถียงพุ้นล่ะพี่น้อง ทางนี้ก็แม่ถาวรเขา แม่เฒ่าอำมาลาสิกินอยู่พี้เนาะ บ่าวออยสิขึ้นไปกินพุ้นพี่น้องเนาะ ไป ทีมงานนั่นแม่เฒ่าแหล่สิมากินอยู่พุ้น ก็เลยสิขึ้นเทิงพี่น้อง
บ่ได้โทรหาอะไรหรอกวะ ขาย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นเนาะ 15 โลพุ้นนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
เด้อ น้ำหวาน ผู้ใดอยากน้ำหวาน
เอาตกพันได้ขายป่ะ
บ่เลย บ่ทันขายข้าวจักสอบเด้อ
ขายแล้วไปไม่ได้เงิน
มันเต็มแล้ว
ขายข้าว
โอ้ บ่ได้กินนะ
ข้าวบ่ใหญ่จ้า
แบ่งลงลุ่มแน่เนาะ
เบิ่งหมดแล้ว
สวรรค์นี่
ซิมอนพรไซมานำหลัง
ยายลีก็มานำหลัง
พกแป๊บเลยจ้ะ
แป๊บ
ขึ้นบ้าน
เข้าบ้าน
เข้าไวทันทีกิน
เขาบ่ได้กินนะ
เมือบ้านมาหัวโอ้
มันนะ มาถึง
เมื่อเขากินข้าวก็เมือบ่
จะเขากินเนี่ยเรากินเพ้อ
เขาไปหากินอยู่ห้างไหมเอ้ย
มันบ่ยากดอกวะ คนดำบ่หลายคนไทยทันอยู่
ไปสิกินแซ่บๆ มันก็เฮ็ดแล้วมันบ่ค่อยอยากปานใดเลย ผู้แรก
เจ้าคือเฮ็ดไวแท้ คือว่าเจ้าขึ้นมาฮะ
ไปต้มไว้แต่มื้อเช้านี่
เออ
ใส่ลงไป
อย่ามันถึง
เรื่องขมับขมอก
เอ้า มันจะรุ่นกินเลยนะ
เล็กกันเล็กแล้วก็ซีมด้วยเนาะ
ไม่รู้เลย
แบ่งกินให้เขาแล้วก็ซีม
เอาลืมบวก
ใส่ถั่วใหญ่ที่เลย
จับเดียวก็บ่จะเบิดดอก
ลองจับกับบ่เบิดเลยนะ
ใหญ่
โอ้ ป๊าด ข้าวปุ้นหลากหลายนี่
หมูจับเดียวนี่ก็จะเบิด นี่ไปเอาหัวทองอยู่
เอาเข้าตู้ให้
สามสิกินพี่น้อง
กิน 5 โล
ยัง 3 มื้อพุ่นเนาะ
มีเฒ่าบ่
3 มื้อยังกินบ่เบิด
มีเฒ่าบ่
บ่ของเจ้า
มาเฒ่าใช้เรากินใช่ไหม
คุณยายเรากินเรา
มาเด้อพี่น้อง
บ่เผ็ดเรากินได้
กินบ่ได้
ดีแซ่บนะมัน
แล้วคนได้เงินให้กินนะ
มาซิมข้าวปุ้นก่อน
ใส่กะทิกับเกลือกล่องหนึ่งกับครึ่ง
ฝีมือสาวหลวน
น้ำลายแล้วมันบ่มัน เมื่อยแต่ซีมกับแม่น้องเมยพี่น้องเอ้ย
หม้อบักใหญ่กันเนาะ ส่ำเฮ็ดทำบุญเลย
น้ำมันขวดขนาดเนาะ
เดี๋ยวมามื้อแลงก็กินอีกเด้อนี่
กินจนเบิดพุ้นนะ
พอดีแล้วคนเนี้ยจะมาได้เฮ็ดกับข้าวให้คนงาน
ข้าวปุ้นเจ้านี่มันนานเสียอยู่ได้หาไว้
คือสุกทะเลรุ่น
หาจักแล้วหมูกินคือบ่ได้สุก
อีหยัง
ใช้
ซีมใหม่
ซีมเสร็จ
ก็ได้คำหนึ่ง
มันสมปะนะ
ว่าข้าวปุ้นเก่าเนี่ยเป็นตกหมกเนี่ยนะ
ส้มอยู่หน่อยหนึง
เนาะ
ข้าวปุ้นเขาค้างคืนแบบบันเขามาบีบเต็งให้กัน
นี่คือลวกเฮา
เอาตัว
แล้วคือบ่แยกแฮงคนละทงเนาะยังบ่เสีย
เว้าอยู่เด้ว่าแม่เอาข้าวปุ้นเก่าให้บ่
โอ้ยมันเป็นยุ่มๆอยู่ค่ะ
ข้าวปุ้นเก่าเฮาเอาไว้อยู่เฮือน เขาว่าอยู่มาเว้าอยู่มาส่ง
ยังบ่เห็นซิมอนคอนไซพี่น้อง มานำหลังเพิ่นว่า
ได้ยินอยู่แต่ว่าได้ยิน
ให้มาก่อนกินก่อน
บ่สนกับไผนะคะหิว
ซื้อมันทันมีเขาเวียนบ่
กำลังกิน
อืม
กินกัน
รถไทยมันเป็นเนี่ยคือลงกับแต่แอม
จัก กินยาก
เอาไว้
เป็นอะไรวะ
บัก
หิวแห้งบ่ไผหิวแห้งกับฟ้าสด
บ่ได้กินข้าวเที่ยงกันเฮ็ดข้าวปุ้นยามใดนะ
ก่อนบอกสับในมือว่าอันโจนโปะลูกโปะ
อีแม่กับแมลงบ่ได้สิแบ่งมาให้
ยายรวยบ่ได้ออกมามึง
บ่ ไปป่ากันอยู่
คือกับห้องนี่
ช่วยสิออกก็สิออกมาได้ค่ะวะ
มีแต่ผู้จะอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยบอยเพิ่นจะอยู่เพื่อนได้
เคยก็แม่นอยากแล้วบอกให้พวกคามเลย
อืมเอาแล้ว ถ้าเรามีกะก็ได้ดำอื่น ก็เลย
แล้วเลือกค่ะเพราะ
อืม
เต่งเนี่ยเอาแล้วกล้าเนาะกล้าบริลายเลย จับสาวๆยุ่มกดหรือพ่อเนาะ
ไปเบิ่งรถ
ยายรุ่นแล้วแล้ว
กะยังไรตัว
ก็เพิ่นยังเลย
ลายก็เลือกไม่กล้ามันบ่งาม
เป็นยังเล่นกับพญาสร้างคลองแซม
อืม
คงดำก่อนหมู่นะพี่น้อง แถวหนึง
อู้
ถ้าแม่นบ่ดำก่อนหมู่น่ะ
อืม
ซุมเฮาก็สิแล้วคือกันเนาะ
จ้างคนมูลาตาสวดจากแล้วนะ
ก็เพราะพร้อมเขาพญาสร้างค่ะว่า
ชุมเฮานาลายบัว
อืม
บ่คันแม่นเราบ่ทันได้ดำนะ
เขาไปดำเขาจะรุ่นแล้วน้ำมัน
ซุมเฮาก็สิยังน้อยหนึง
ปีหน้าบ่เฮ็ดดอกหน้าเขาเมื่อย
เอาเลย
เฮ็ดพอได้กินที่ยา
เรื่องนาจะคงก็งาม
เห็นนะ
จ้างคนก็บ่ได้คุ้มค่าแต่ต้องไม่ค่าฝุ่นค่าฟูค่าหน้าเขาอีก
เบิดเท่าใดจ้างคนแต่ละปีนะยาย
ตอนละลายยายอันน่ะช่องแม่ลูก
ฮอดอยู่หมื่น
ช่องแม่ลูกนะอันนั้นนะ
เหาะ
ค่าคุยค่าน้ำมัน
ทั้งก่อน มันจ้างเขาก่อนเลย
อืม
ค่าพูดค่าน้ำมันเนาะ
เมื่อย พื้นก็น้ำมันก็จะฮอด10,000 บาทเลยเดียวนั่นน่ะ
เฮ็ดก็บ่ได้ขายเฮ็ดไปยังหลายเด้
เอาตัวยังบ่ได้ขายเลย
เฮ็ดบ่ได้กินบ่มันเมื่อย
มันเลยลงทุนหลายเลยพี่น้อง
ก็แม่นอยู่เฮ็ดลายลงทุนลายก็คือเก่า เฮ็ดแต่ปีนี้แล้ว
นอกจากเฮาแบบว่าคันเฮ็ดหน้าลายแล้วเฮาบริจาคนะแบบนั้นสิได้เงินอยู่
จ้างหมู่ก็มาเมื่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เฮ้ยโอ้ยขาบน้ำขาบนี่
ใครจะซื้อยังแบบดูเฮ็ดแนวกินเข้าบ่เนี่ย
พามามือเดียว กินมือเดียวสองมือพอ
อืม
เอาแบบสัมเพิงโดด
แต่ขนาดเขามาลกกะให้ช่วงมื้อก็จะหายังของกินนะ
ก็บ่มาเหมือน
เขาลกกะสิดูดน้ำดำ
บ่เพื่อน้ำมัน
มาเร็วๆจะเบิดแล้ว
บ่ได้มีน้ำอุดมไส้นั่นเดียวนี่นะ
คือโพคือโพใช่เด้อ
คนยังจะตกสะบัด
สาอยู่คุมมือดูดอยู่คุมมือวิหน้ำสิดูด
มาเห็นน้ำเฮาน่ะนะเฮ้ย
เขายังว่าโอ้ยจะมันมาเอาแล้วจะใส่กับอาปุ้ยมาแก่เอามือเด้อ
จ้างรถดูน้ำที่มาเอา
เฮ้ย
ใช้หลักมือคือ
ใช้อ้ายบ่คนใช้เด้อ
มันได้เมื่อคืนน่ะก็จะว่าบ่แห้งเมื่อคืนเออ
มานั่งเปิด
เอออยู่พ้นน่ะ
ประจานก่อนน้ำเอื้อย
คิดว่าฝนสิตกฮอดแจ้งผู้ใดคืน
สบายดี
คือมาผู้เดียว
ไผก็บ่อยากมาอยากนอน
ข้าวกินก่อน ข้าวกินจังข้าวก่อน
พ่อพาลงตี 4
พ่อบอก
พ่อลุกนะ 3 โมงพุ้น พ่อนะ 4 โมง อันลาวยาคาดแล้ว มิดแล้วรถไถแล้วน่ะ
ลงแต่จักโมงแต่ละมื้อ ไว
4 โมง 5 โมง
5 โมง
3 โมงครึ่ง
พ่อนะลง 3 โมงปลาย เมาแต่ว่ายังอยู่เฮ้ย
ยังแถว
นี่อีกท่งหนึ่งนี่
ได้แต่หลายคนดำไปเรื่อย
ก็แต่อยากได้แต่โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เห็นหน้าคล้ายเขาให้
โอ้ย
เอามันคู่กันแน่ แค่มันบ่แล้วดอก
คู่แล้ว
คู่แล้วหักตายอีกแล้ว เฮ็ดแต่ปีนี้แหละ นาเขาเจ้ากัน ปีหน้าเขาเฮ็ดพอได้กินกะยา
พอเลาะอยู่เปล่า
ลอยปลายไปแล้ว ลอยปลายไปแล้ว
120 สอบ
คือว่าเขาจะบ่ได้งามทางลมบ่
120 สอบเลย
จะขายอยู่
ราคาอยู่
เคยแต่ขายแต่ขึ้นเล้าแต่ออกแต่ร้านเธอน่ะแต่ขายได้เลย
ขายอันนั้นดิ เห็นเหล้าเขาก็เบิด 5-6 พัน
กันย่าบ่ได้กินข้าวหน้าบ่ดำ
แล้วไว้ก่อน จ่อยอยู่ ขอนอนเว้นก่อนจังมื้อ
นอนเลยนะ
เนาะพี่น้อง
จักไผสิแล้วก่อนไผมีแต่แล้ว
ประหลาดที่ในคณะนะตุ๊บยายเอ้ย
เพิ่นย่างบ่เบิ่งเลยมา
เพิ่นย่างบ่เบิ่ง
นี่
เกิบค่ะเกิบนะ คันบ่มีฮอยเลยจะใส่ไปเด้อ
แล้วสิซัก
หลาย
เกิบกันนะมึง
ยังสู้แต่บ่ต้องใส่เกิบนั่น
เกิบบ่ฮอยกันเลยเสียว
ขนาดข่อยย่างโตเป้านะ ข่อยยังหลายเทื่อ ข่อยยัง
บ่ แม่เฒ่า เพิ่นย่างนะ บ่ได้เบิ่งย่างเฮ็ดคือเพิ่นคนปกตินี่ เพิ่นย่างเด้งๆ ไปโลดเปล่า
บ่ได้มันเมื่อย
ขึ้นแต่คณะนี่
มันลุกเว้นกลับมาเถอะเขียว
เล่นต่อมาแล้ว
ปลาแซ่
เจ้าบ่ต้องใส่เกิบดอก
คณะนะพี่น้อง
เจ้าย่าง
ปวดเกิบประมาณ
ถ้าอยู่เฮือนผู้ออกมาเขายังได้
ให้รวยนะมา
ก็เด็กเนาะ
ออก
คันไหนไปอยู่เปลี่ยนกันอยู่กับยายรวย
เปลี่ยนกันไม่ใช่
บ่คันออกมาพอได้กินกับยายนี่
อยู่เฮือนบ่พอจองมื้อจังนั้นพอมา
เจ้าก็มา เจ้าก็บ่ลงเฮ็ดกินให้เขา
ดำนาเฮ็ดหยังก็บ่ มันเมื่อยอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่เมื่อยอันปานใดดอก มันยากแต่นำแบบเฮ็ดกับข้าวนะ คันมีคนเฮ็ดกับข้าวให้นะสบาย เฮ็ดเวียกหยังก็
เออ ขึ้นมาถ่ากิน อันนี้
ขึ้นมาเฮ็ดเวียกเมื่อยก็ถ่าแต่กินโลด
หิวอีก
มันมีก็เวอร์หันเวอร์นี่ เอาคนงานไปเฮ็ดกินให้ทางน่ะ
ทางนั้นยังบ่แล้ว
ค่ำผู้จะมา
บ่ยาก
คันมันอยู่คือว่าหั่นเขาบ่ได้ดำ มันก็มาเฮ็ดกินให้ บักหนักหลาย
เออ บ่ยากหรอก เรา
คันมันอยู่มันบ่ยากบักนะ
มันน่ายังบ่แล้วนาเนาะ
เขาเมื่อเฮ็ดกินให้เขาทางนั้น ค่ำแล้วก็มาแล้วเหาะเหาะ
แล่นพูดแล่นพี่
ทำแล่นมาใส่คลิป
โอ้ย
ของคนผู้เดียวเนาะ สองบ่อน
สองบ่อนอยู่
ถืกข้าวปุ้นเก่าพี่น้อง อยากส้ม
อีหยังอันนี้นะ
หวาน
หวาน
ขอกินหวานกันนะ
เจ้านายจะกินเฮา
พักเบรกบ่
แบบมื้อนั้นกินหลายก็หลาย
แม่น มื้อบ่มีก็บ่มี หิว
ทั้งย่างปีกเป็ดได้หั่นเอาไปใส่ตู้เด้อ อย่ามากิน
โอ้ ปีกเป็ดก็เริ่มสิอยากหายนะ สิเป็นปีกเป็ด
โอ้ย เฮ้ย อีวันซื้อ 2 โลนะ ทันได้เบิด
ทอดอันเนี้ย
ปิ้งแล้วปิ้งอีกอยู่หั่น
จักสิซื้ออิหยังหั่นนะ คันไปซื้อกะ
โง่ไปโง่มา จักอิหยัง
แล้วก็
โอ้ เป็ดไก่ใต้น้ำจังแซ่บเลย
คันอบน่ะแซ่บอยู่เลย
เอ้ย จะปิ้งปีกเป็ดอยู่
ยายปิ้ง
อันเด้จ่งสองอันไหน ตะกี้เราจ่งอันเดียว เราจ่งให้มันสอง
ปัจจัยสิลงก็โอเค
ปิ้งเนาะ
กินแล้ว
มาแต่คนเดียว คนหนึ่งนะ พักผ่อนแล้ว ข้าวกินข้าวพักผ่อน ดำนาแลงอยู่บ่ไปเลยคุณเจ้า
ลูกกาลายลงแล้ว บ่ายโมงเขาก็ลงแล้ว
วันแต่คนโลกะบ่
เออ
มาเสียมาซอยซื่อนี่ จ้างบ่
จ้างมาแต่
มัดเท่าใด
คู่ละ 5 บาท
จ้างกันยังไคมีคนว่าง
ใครยังมีคนว่าง
เออ บ่มีคนว่างสิไปจ้างผู้ใด
ไผมา
เจ๊คำเบ้าก็ขึ้นไปเอาอยู่อุดมไซนะ 2 มื้อ วันละ 350
เอากายไปได้เฮ้ย
ทางตัวเจ๊
เขาก็ถ่วง
กระจันก็บ่มีคน
แม่นเลย
ทางไปเมื่อวานนี่แม่ เกือบเป็นท่อหนึ่ง
เอา
เขาว่าพ่วงได้จ้ะ ได้คนเหรอ
ไป
เออแม่
เขาจะบุญ
สิได้ไหม
ยังบ่มีนะ
มาทางกลางง่าย
ยังเที่ยงคืนนะ ยังเสียงรถไถนั่นแตะแตะ
ใส่กันนะ
ได้ไผมาดับให้กลางคืนนะ
อึดบ่หมอนี่ล่ะ
คนกลางคืนน่ะมืด
คือสิแม่นทั่วเขาหั่นแหละ
ดีแล้วมันเบิ่งเอาเด้อ
หวานจะเจ็บ
เบิ่งโมงเที่ยงคืนโยว่าเสียงรถไถนี่ยังบ่ได้
12
ว่าสิเหลือท้องไว้กินหวานพี่น้อง ย่านบ่เหลือท้องไว้กินข้าวปุ้นนี่แซ่บ
เจ๊ใส่อย่างเดียว
เมนูเมยเห็ดหวาน หมักแตงเนาะ
ดำนาดีๆ เพราะว่าฝนตกมาเนาะ ตอนเช้ามันหนาวเลยเด้ อยู่ดีๆ แดดมา
ปิดเด้อบักมี่นะ อันนึงหัวขวัญ อันนึงมันสิโยสิหลุดแหละ อันนึงมันแตกแหละตัวเทิงนะ
ถ้ามันแตกนะมันก็เน่า
คันสิปิดก่อนเขาสิถ่ายคลิป มันสิหายหัวเมียนเขาถ่าย มันมาบ่แลงไงมันปิด
อีแม่บ่แลงเมื่อจังสิแบ่งให้เราเทื่อเดียว
กำลังตีให้หมากตัวเทิงหมู่ตัวลุ่มนะ อันหัวขวัญมันกำลังโยนะ
เจ้าขึ้นมาจากโมง
10 โมงกว่า
10 โมงปลายตัว
หักไวไวว่ะ
โอ้ย คันได้เพลไปแล้วมันสิยาก
ก็ไว้แหละ
น้ำกันสิบ่ได้
ให้นี่ก็อยากดำ ให้นั่นก็อยากดำนะ
เอาไปเอามาปรากฏว่ากินข้าวเช้าแล้ว เกี่ยวไปโง่มาเพลสิให้พ่อให้กินข้าวเลย บ่เฮ็ดบ่มีคนงานเอาไปมาฮอดเอากระคักคือสิบ่ได้ดับมาได้ใช่ไหม
คุณถ้าขึ้นพร้อมกันกูเห็นว่าแม่อันน้ำแม่ไม่ได้ขึ้นมาแล้วดังไฟผ่าเห็น
ลงเลยพอดีมือประกับ
เดี๋ยวออกมา
หน้าจะแห้ง
งานไม่แข็ง
ไปบ่มาไอ้เมื่อวานก็ว่าจะเอาแหละเพลง
ไปเมื่อพักผ่อน
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำเด้อเนาะ ซิมพรชัย
ซิมอนซิมอน
ซิมอน
พรชัยน่ะบ่ได้มา
พรแล้วพี่น้องจะได้เพิ่นก็ลงดำนาอีกเด้ดำนาแรงวะ ดำนาแรงอีกใดเขาเมาพี่น้องเนาะ เฮากินพักผ่อนเนาะโอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ เกิดอยากข้าวปุ้นก็ได้ กินเบิดมื้อสิบ่เบิด
ไปกินเบิดมื้อ
ว่าจะว่าจะมานั่งกินเบิดมื้อ
บ่เบิดแล้วคันบ่มื้ออื่น
เขาบอกมือแรงอีก
เออ
หิวแห้งอีก
มื้อแรกก็ยังบ่เบิดมื้ออื่นเช้าพู้
จะได้เพิ่นจะเลิกกันจะมา
เอ้ย
เก้านะเนี่ยมัน
แม่น่ะเล่นลุงเรือนมายังบ่แรงน่ะ
ไปแล้วเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปให้แม่ปุ้งในเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
พี่น้อง
ลุยต่อพี่น้องมื้ออื่นบางเทื่อกับมื้ออื่นหรือมื้อแรกนี่แหละสิได้ไปต่อหน้ายาวแล้วเหลืออีก2หายสุดท้าย
บ่าวอาจจะแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้ว